นี่ครับคือนี่คือลักษณะการ แต่ละหมองนี่ มันจะเป็นแบบแบบที่ผมว่านี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเราต้องขุดลงไปอีก
อืม
บางเทื่อนี่ช่วงตัดอ้อยใหม่นี่ครับ ช่วงเวลาเราตัดอ้อยใหม่
หลาย
มันจะบ่ลงไปอยู่ลึก
โอ้แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ลึก
เพราะว่า ครับเพราะว่าช่วงนี้มันหมดมันหมดอ้อยกินแล้ว
ครับผม
เพราะมันต้องลง
อืม
คล้ายๆกันคือกันกับ กบเขาไงครับผู้เฒ่าเพิ่นว่ากบสิเข้าไง
ครับผม
อืม
ถึงเวลานั้นเขาสิบ่เขาสิบ่กินอาหารเลย
โอ
อืม้
คือเอาไปหาเลยก็ตามมันสิบ่ออกมา
ครับจนกว่าว่ามันสิเป็นโต
อืม
เนี่ยนะคือกันกับกับอึ่งล่ะ
ครับผม
เดือนห้าเดือนหกนี่
คือเอื้องกับแหย่นี่แหละเนาะ
แม่นครับ อึ่งบ่แม่นว่าอยู่อยู่กับดินเนี่ย อันนี้อาจจะแม่นครับนี่ นี่อันนี้อาจจะแม่นอยู่
อืมเอา เนี่ยเอามือโอ
โอ้เบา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 พี่วง
้ เหี้ย
อันนี้คือลักษณะที่เขาเริ่มเข้าเบ้าแล้วครับ
โอ้
เออ
แล้ว
โอ
สำใดสำหนึ่งเขาสิบ่รู้จักว่าอิหยังอยู่ในนี่
้
ครับ
แมน
คือตัวนี้คือคือเศษอาหารกากลำอ้อย
ครับ
ที่เขาเอาเข้าไปกินนะครับ
โอ
เอ
นี่มันจะเป็นลักษณะแบบ
้
อ
นี้
ครับ
พอเขาเข้าไปกินแล้วเขาจะบอกมาครับ พอเขาเขาสมบูรณ์แล้ว
โอ
หน้
ยูนี่
ตัวโตเลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับผม
นี่คือแบบเขาพร้อมที่จะเป็นตัวตัว
นี่ครับเป็นเบ้าคือยังกุจีคือยังจิบยังเหรอ
ครับ
กุจีเนาะ
คือกันกับ
คือเบา
คือแมงข้ามนะครับ
ครับผม ครับผม
อืม
จะเป็นตัวคล้ายๆแมงข้าม
นี่ครับ
ครับ
เพราะลักษณะของเขานี่ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบตัวนี้ให้มึงอ่ะ ในเมื่อเขาสมบูรณ์แล้ว เขาจะเป็นตัวแบบนี้ครับนี่
อ
ครับ
ื
นี่ถ้าถึงเวลาแล้วเขาจะเป็นตัวแบบนี้ก่อน
ม
อืม
ตรงนี้คือเขาเอิ้นว่าแมงกอกครับ
ครับผมแมงกอก
แมงกอกนี่คือจะเป็นตรงตรงหนวดมันไว้ตรงหนวดตัวนี้จะออกปีก
ครับผม ครับ แมงกอกนี่มันแมงนั่นว่าพี่วงแมงลงไส้วะ
มันก็มีกอกหลายกอก
คล้ายๆกันนั่นละ
ครับ
แมงกอกแมงกอกแดงที่เวลาเขามาจับขึ้นนะครับเวลาไฟออกครับ
โอ้ยแม่นหมดเปรียบ อันเดียวกัน
ครับ
เอื้อนคนละอย่างซื่อๆ
อืม
นี่นี่ละเวลานั่นมันจะเข้ามาแบบนี้ลักษณะแบบนี้
ครับผม อืม
คือตอนแรก
แล้วอันนี้คือสิบ่กินอาหารเลย
ครับเพราะว่าคันเขามาอยู่นี่คือเขาพร้อมที่สิ
ครับ ครับผม
ว่าไงคันมันป่าเป็นป่าว่างไข่ครับ
บาดนี้คันจะว่าจังกุดจีที่เป็นเบ้าเฮาก็ไปขุดเอาจั่งซี้บ่ครับ
คิดว่าจะต้องเป็นคือกันครับ
โอ้
อื
<laughs> ต้อง
แต่ว่าผม
ม
ขุดเอาคือกัน
ผมบ่ผมบ่ค่อยถนัดเรื่องเรื่องมันครับเพราะว่าผม
ครับผม
นี่นี่คือคืออยู่กับ
อันนี้ต้นอ้อยเลยตัวนี้
อยู่กับเงาอ้อย อันนี้คือคือต้นอ้อยครับนี่
อืม
เงาอ้อย
ครับ
ที่นี่คือเขาลงมากิน นี่คือบ่ทันได้สมบูรณ์
เจาะเลยครับเจาะลำต้นเลยนะครับ
ครับเพราะว่า มันจะเจาะลำเจาะเงาอ้อยนี่ให้เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับนี่
ครับ
เวลานั้นเขาก็จะเขาบอกแบบที่ผมเห็นเห็นเมื่อกี้นี่
ครับผม
ครับผม
จะเป็นคือกันเลย
โอ้
อืม
ลักษณะเดียวกันครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม
ครับครับ แต่ว่าหน่วยคนครับที่เขาจะมาเป็นเพราะว่า
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
เขาบ่ เขาก็อยากหาแต่ว่าต้องใช้เวลาว่างที่สุด
จังสิหาได้
แม่นครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้การใช้จ่ายมัน มันหลายครับอยู่นำบ้านบ้านนอก
เอาตัวแบบ
ถ้าอยู่ในเมืองนี่ ไปบ่รอดเด้ครับ ถ้าบ่ถ้าบ่มีเงินเดือนสูงๆ
ครับ
เพราะการใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูงหลาย มึงเลือกมึงความได้ว่า ดินดินมันแข็งเกินไปแล้วครับ
โอ้ต้องมีสวดเด้พี่วง ว่ามันว่า
ต้องใช้
พ่อกออ้อยเน่าเราก็สิขุดรถเด้
คือบ่แม่นว่าเราสิมาขุดแล้วสิได้เลยครับ
ครับผม
เพราะว่านี่คือลักษณะการขุดถ้าบ่มีเราจับไปจั่งซี้
ครับ
ครับผม ก็ตัวนี้มันจะเฮ็ด
ก็คือหลุมนี่มี
โอ้นั่นเด้
อันนี้แม่นนี่หลีเลย
นี่นี่นั่นคือครับ
อืม
นี่ครับ
อันนี้คือตัวอันนั้นคือตัวน้อย
ตัวน้อยอยู่
ยังมีตัวใหญ่อีก
เมืองเมือง ครับเพราะว่าเมืองเมืองลักษณะตรงที่
โอ้
ที่เขานี่คือตัวใหญ่ครับ
ครับผมเอา
จะมีตัวใหญ่แต่ว่าบางเที่ย ตรงนี้อาจจะเขาเบ้าคือผมมาเมื่อกี้นี้
ครับผม
เอาสิขุดน้ำมาบัด
จะขุดขุดให้มึงครับขุดให้มึงถ้าถ้าบ่เห็น
ต่อเนาะ
ถ้าบ่เห็นเราก็ขุดไปเรื่อยๆครับขุดไปอย่างนี้ล่ะ ขุดหาไปเรื่อยๆ บางเทื่อมันก็เป็นเรื่องแปลกแปลกแนวอยู่ครับ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ได้ นี่
นี่ครับโอ้
นี่ที่ว่าที่ว่าเขาเขาเบาแล้วนี่
ตาดีเอาอยู่ไสล่ะ
เอาได้ล่ะ
เห็นบ่
หึ
บ่เห็นตรงอยู่ข้างๆอยู่แถวละแวกนี้ นี่ไอ้นี่
อ้า โอ
นี่คือคือคือ้โดนมัน
นี่ครับโอ้โห
นี่นี่คือมันถือกระแทกจาก จากด้ามจกเฮาครับ
บักยก เออ
กับดินมันมันกระแทกด้วยกันแล้วก็
ครับผม
อืม
เฮ็ดให้ตัวนี้หุบเข้าไป
ครับผม
บ่สมบูรณ์
โอ
อืม้
จะเป็นลักษณะนี้
โอ้ผมก็ตาดีอยู่เด้พี่บ่าววง
อืมโอ
โอ้ตาดีอ้ยู่ครับตาดียอมรับ
ตาดี กินปลาหลายบ่ได้หน่อย
เอาคันให้ผมถอดแว่นนี่ผมบ่เห็นหงเลยเด้
พี่
บ่เห็นเลยบ่ครับ
ขาวอกโลกเลยครับ
อืมโอ
เพราะว่าแด้ดแดดมันแรง
แมนครับเออ
ไปคน
ครับผม เอาแม่อากา
โอ้ยแต่น้อยๆผู้เฒ่าย่องกินอยู่เด้เป็นเด็กน้อยมักย่องเนาะ
ก็สร้างแล้วตอนนี้เท่าแล้วเนาะเออ
คือคือจั่งซี้ได้
หูจะควบแล้วบ่กิน
เอาแม่นบ่ครับแม่นเบ้าบ่นี่
เด้
ผมว่าแม่นเอาได้แล้วเนาะ
บ่แม่น
ครับ อันนั้นคือคือคือเฮาได้ไปแล้ว
อ๋อ
บ่เป็นบ่แม่น
ครับผม
อันนี้บ่ได้
ไหนพี่วง
บ่ได้ตัวบ่ได้
ส่งได้เต็มหลายแท้ล่ะ
ตรงได้ขึ้นแล้ว
โอเค มาอีกแล้วครับผม
อยู่ตรงโคนที่ว่า ขึ้นมาหากินข้างบนครับ
มีหลากหลายนะครับ
โชคดีว่าให้พ้น
เพื่อนๆเฮาเบิ่งคลิปของช่องเหตุผลเหนือชีวิตเรานอกจากได้ความบันเทิงได้สาระแล้วยังมีความรู้นะครับ
ครับตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ดี
ครับ
สำหรับอาหารการกินครับแต่ว่า
นี่ครับ
ในการเกษตรกรเขาบ่มักครับตัวนี้
บ่มัก
ครับผม
คนพ่อปลูกบ่มัก
ตัวนี้คือตัวตัวที่ทำลายเฮ็ดให้
ครับผม คนปลูกอ้อยบ่ชอบนะครับป๊าดตัวนี้แม่พี่วงดำคึบเลย
อืม
มันจะเฮ็ดให้อ้อยเฮานี่
พูดล่ะ
ตาย
เฮ็ดให้อ้อยตายครับ
ครับ
อื
แต่ว่าตายก็บ่ตายหลายแต่ว่าปีแรกอาจจะบ่บ่สวยครับ
ก็คือเป็น คือมันเป็นนี่ยังที่ต้องเป็นระบบ
ระบบนิเวศ
แม่น
เกื้อกูลระบบนิเวศคือเกื้อกูลกันนะครับผม
ระบบนิเวศ ของธรรมชาติครับ
คือถ้า ถ้าแนวหมู่นี้สูญพันธุ์นี่คนอาจจะตายคือกันนะครับ
มันมันเป็นของ ถ้าตรงนี้สูญพันธุ์แล้ว
โอ้มีหูนะครับ
ถ้าตัวนี้สูญพันธุ์ได้
ครับ
ชีวิตมนุษย์
ก็อาจจะมีแนวเปลี่ยนคือกัน
อาจอาจจะบ่บ่ได้บ่ได้รับเงินเดือนผู้สูงอายุครับ
ครับผม
อันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยครับ แม่นบ่
<laughs> เพราะว่า
นี่นี่คือนี่คือเป็นตัวแมงกอกแล้วครับนี่
ธรรมชาตินะครับ
นี่
นี่
โอ้นี่นี่แมงกอกโอ
นี่เป็นตัวเป็น้ตัวแมงแล้วครับนี่
นี่ โอ้ย
เออวิวัฒ
พร้อม
วิวัฒนาการขั้นสุดท้าย
นี่ครับนี่ครับ
ครับแมนนี่ครับสุดท้ายครับ
เขาคือว่าเป็นแมงกอกแล้ว
เป็นแมงกอกแล้วนะครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าแมลงกวักตัวเมีย
อืม
ครับ
อืม
โอ
ตัวนี้ถ้าถึง
คือหูว่าตัว้เมีย
เพราะว่าตัวนี้เขาจะตัวตัวเขาจะบ่ยาวครับ
โอ
แล้วก็เมืองเมืองลักษณะ
้ ครับ
ถ้าเป็นตัวผู้นี่ มันจะตัวยาว
ครับ
โอ้ครับ
ตรงนี้ตรงนี้สีขาวแบบนี้ครับนี่
อ๋อ
อ๋อ
มันจะเป็นคล้ายๆจักกระจันครับ
อ๋อ
โอ
นั่นคือตัว้ผู้ตัวนั้นคือตัวเป็นล้อครับ
ครับผม
แล้วก็พ่อเป็นล้อ
เอาเพื่อนๆโอ้พี่วง
ตัวนี้เขาเขาจะมี
ครับ
เขาจะมีความสัมผัส พิเศษเลยครับจากตัวผู้กับตัวเมียนี่
ครับผม
พอตัวผู้บินมานี่ตัวนี้จะสัมผัสกลิ่นได้
อ๋อ
อืม
เขาจะออกมาเลยครับ
อ๋อ
ในเมื่อนี่อันนี้คือเป็นตัวด้วงครับนี่เริ่มมาแล้วนี่
เนี่ยเห็นอีกแล้ว <laughs> โอ้
อันนี้คือคือเริ่ม
เขาไม่เห็นว่าหัน
ครับเพราะว่าเพราะดินเขาขุดแบบนี้แล้ว
อืม อืม
ตัวนี้เขาจะขยับออกมาเลยครับ
อ๋อ
มึงบัดนี้เดี๋ยว
ดึงเอาเลยครับดึงออก
ขาดบ่
เอาเอา
มาเลยครับบ่ขาดครับจับเอาให้เร็วครับจับบ่ทันนี่
โอ้ว่าท่านเลยเห็นบ่
เอาคนน้ำคนน้ำ
นั่นเห็นป่ะ
พี่วง
มุดเข้าไปแล้วมุดเข้าไปแล้ว
บ่นี่นี่คือเขาเขาในเบาแล้วครับนี่
เขาเบ้า
ครับพร้อมที่จะเขาเบาแล้ว
เออ
อืม
การขุดหัวตรงระวังความว่านี่
อู้
นี่ครับ
ว้ายตัวบักใหญ่เบาเหตุผล
หยิบเอาเลยครับ
เอ้าแม่นตัวนี้ปะ
นี่นี่คือ แม่นครับ
ตัวนั้นละตัวเดียวกันนั่นละ
แม่นครับ
แม่นปะ
ครับครับ
<laughs>
เพราะว่าตัวนี้ออกมาแล้ว มันจะมีหลายรุ่น
อื
ครับผม
บางมอง
ม
อันนี้คือคือลักษณะนี้คือตรงนี้คือยูนี่ครับ
ครับผม
อื
นี่
นี่จังสีคือมีแท้นี่
ม
ครับนี่เพราะว่านี่คือเขา ขึ้นมาเขาจะเอาเขาจะหัวลงบ่เขาจะด่าขึ้นฟ้าครับ
อ๋อ เอา ครับผมครับผมเอาเอาเบิ้งเฮา
เอา
นี่คือได้สองตัวแล้วมั้งครับนี่
แม่น
ครับ
แต่พอลุมนี่เด้
เอาลองเบิ่งดู ยาวไปเรื่อยๆ
บางมองนี้ บางมองมันอาจจะหลายนะครับ
อืม
เขาบอกครับคิดว่า คิดว่าจะมีแค่ ที่เห็น
ตัวเดียว มันอาจจะมีหลายกว่า
ครับ
ตัวเดียว
แต่มันก็มีนี่ครับเห็นบ่
ว้า
นั่นอีกแล้วโอ้หลุมเดียวนะครับผม
นี่นะครับ
อีกแล้วครับ
ครับ
เออนั่นล่ะ
ท่านผู้ชม
เออ
นี่
มันจะมีไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันพวกนี้มันทะลุไปหากันได้เขาเก่ง
ครับผม อ๋
อืม
ครับเขาเก่ง
อ ครับผม
คันซื้อจอบซื้อจอบตาตาด้วงนะครับต่อไป จอบตาด้วงนี่มาตรฐานครับเพราะว่าด้วงเขาเก่งดิ
ครับผม
ดินแข็งเขาก็ไปได้ครับ
ที่ผมทึ่งอยู่เดี๋ยวนี้คือทฤษฎีของพี่ได้ครับ
เป็นประสบการณ์เพิ่น
เพราะ
แมนครับผม
เหตุผลบ่ครับ
ว่าเพิ่นเพิ่นหาประจำเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นดู
ทฤษฎีพี่เพราะว่า ถือว่าเป็นคนมีความรู้ผู้หนึ่งนะครับผม
คือธรรมดาผมสิ ผมจะมักแบบนี้
โอ้ครับผมครับผม
หากินแนวนี้เลยรู้
นะครับ
ครับ
ก็ก็บ่หากินแนวนี้ครับคือ
ครับ
สิสิพ่อสิเป็นทักษะของของไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืมเป็นคนช่างสังเกต
ครับผม
คือเฮา สามหรือสี่ตัว ตรงตรงเฮ็ดเอาแบบละเอียดยิบเลย
อืม
เพราะว่าบางเที่ยมันจะมีการโกหกหลอกลวงกันหลาย
อืม
หลายประเภทนั่นบ่ครับ อันนี้ อันนี้คือช่วงสุดท้ายล่าสุดพร้อมที่จะวางไข่ต่อไป
อืม
อันนี้คือคือแรกเริ่มพอพอวางไข่ปุ๊บเขาจะออกตัวมาเป็นตัวเล็กๆแบบที่หยิบขึ้นมาที่แรกนะครับ
อืม
ถ้าวางไข่แล้วนี่คือตัววางไข่ครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็วางไข่เขาจะเป็นตัวออกมา
อืม
พอเป็นตัวออกมาแล้วเขาจะสมบูรณ์ขึ้นมาแบบนี้เรื่อย
ครับ
อืม
ๆพอสมบูรณ์แล้ว
เขาเบ้า
เขาจะเขาจะเป็นแบบนี้ครับนี่จะเขาเบ้า
ครับ
อืม
แต่ว่าตัวที่เขาเบ้าคือลักษณะแบบนี้ครับ
คือเขาเบ้าก่อนจั่งสิมาเป็นตัวนี้
ครับแม่นเขา ในเมื่อครบหนึ่งเดือนนี่
ครับ
ระยะเวลาที่เขาอยู่ในในฝักในเบ้านี่
ครับ
หนึ่งเดือน
ครับผม
แล้วที่นี้มันจะเป็นช่วงเฮาดำหน้าครับ ช่วงเวลาที่เฮาดำหน้านี่
อ๋อ ครับ
ตอนนี้คือเริ่มเริ่มจะใส่ปีกใส่ขาแบบนี้
ครับผม
อืม
ตรงตรงที่ผมว่านี่ตรงนี้หนวดตัวนี้ก็คือก็คือตัวนี้แหละครับนี่
อื
ครับ เออ
ม
จะเป็นลักเป็นหนวดของตัวนี้ครับนี่
ครับผม
อืม
ออกมาแบบนี้ ตัวนี้ก็ก็ออกมาจะเป็นตัวเมียครับนี่
อืม
ลักษณะของตัวเมียคือ ตัวจะสั้น
ครับ
ตัวตัวตัวจะออกสั้นนะครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวผู้นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวยาวๆครับ
ครับผม
พวกตัวผู้จะออกออกยาวนะครับ
ครับ
มันจะมีความแตกต่างกันหลาย
ครับผม
ตัวขยายพันธุ์ ตัวนี้วางไข่ไข่นี่ตัวหนึ่งนี่ เป็นร้อยครับ
อืม
หนึ่งตัว แต่ละตัว